Deh. Ah.
มากได้มาดูเลยตั้งใจดูไม่มา
ผมขออนุญาตกล่าวนิดหนึ่ง ผม คล้ายมาเป็น
Ah, dah. Jadi alhamdulillah Muhammad itu tadi itu kira jadi dah. Kira main tadi itu jadi dah. Dah. Deh. Ah, tu dia. Kalau Allah dua kali dah tu ya tak gerak lalu dah.
นะครับให้กับพี่น้องนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับท่านนะครับผู้ใหญ่ใจดีของอำเภอตากใบ
Ah, ต่อไปนี้ kita nak main wali. Iman dengan Masjid Nur Ridha deh. Ah, tu Saidi.
ตรงจุดที่ ผมไม่กล้าที่จะพูดตรงนี้แต่ หวังว่าเป็นหนี้ของคน
Masuk tak dapat jadi tujuh. Deh. Ha, sekali lagi.
ศิลัตฮาริเมาเนาะฮาริเมามาจาก
ครับครับศิลาฮาริเมา
จังหวัดปัตตานีนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มา
ไปคล้ายๆไปไปเผยแพร่ด้วยไปแลกเปลี่ยนด้วย
ถ้าได้ไปแถวมาเลเซียเนี่ยเขาจะมีพวกชมรมปัญจอะไรเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเราสามารถเชื่อมได้